สวัสดีลูกคิดยังไงเนี่ยหน้าตาหล่อๆแบบนี้ให้เป็นไอ้จ้อยได้ไง ฮะ ไอ้จ้อยเนี่ยมันต้องไอ้อาเล่นไปเนี่ยเป็นไอ้จ้อยมันต้องหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่หน้าตาหล่อๆแบบนี้ พี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับน้องปั๋มน้องต้นนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ก่อนอื่นอยาก
ครับ
ะ
จะบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าอย่าเรียกชื่อนักหน้าขวัญขณะเล่นนะครับอาจจะทำให้ลืมบทได้นะครับ สำหรับน้องปั๋มนะครับวันนี้เปลี่ยนบุคลิกอย่างชัดเจนพี่ชอบนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขณะที่เล่นเนี่ยพี่รู้สึกชอบ ทีนี้เรามาดูเรื่องร้องกันนิดหนึ่งเรื่องร้องนะครับพี่ว่าเราบางทียังหลุดกับการเป็นนักร้องอยู่การเล่นละครเวทีการเล่นละคร musical เนี่ยจะต้องตีความจากจากเนื้อของตัวละครเป็นหลักเนี่ยตัวละครตัวนี้ยังน่าจะมีจริตในการร้องได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเสียงอ่อนเสียงหวานได้มากกว่านี้แล้วอย่างสังเกตง่ายๆคือคำว่านัดพบที่หน้าอำเภอมันแข็ง แข็งเกินไปนะครับแต่ว่าแต่ว่าพี่ชอบในการที่เราพูดแล้วก็ในการแสดงเนี่ยอันนี้ถือว่าดีขึ้นครับ แล้วก็สำหรับน้องต้นนะครับ น้องต้นเป็นจิกโก ขึ้นต้นคำแรกดีนะครับ ตอนพูดตอนจบดี นะฮะคือคือพี่จะหมายถึงว่าเราใช้เสียงในการ control ออกไปได้ดีมากแต่ขณะร้องเพลงเนี่ยเสียงเรามีมีช่วงที่กำลังอ่อนคือมีการปล่อยเสียงไปโดยไม่ได้ control ช่วงนั้นจะไม่ค่อยดีนะครับต้องต้องฝึก control เยอะๆยังมีอาการเพี้ยนอยู่เยอะเลยเหมือนกันแต่ว่านับว่าดีขึ้นกว่าเพลงที่แล้วเยอะเลยมีคำว่ากระแสะที่มีอารมณ์ออกมาอันนี้เป็นสิ่งดีนะครับก็ขอให้พัฒนาขึ้นไปเยอะๆครับ
ขอบคุณคร
โชคดีครับ
ขอับคุณค่ะ
บ
ตูนเอกชัยครับ
ครับสวัสดีครับน้องปั๊มแล้วก็น้องต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัว พี่เอกเนี่ยอยากจะขอ ชื่นชมในเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีเวลาเหมือนอย่างที่หนูถูกฝึกมาแค่หนึ่งอาทิตย์ได้โจทย์มาขนาดนี้แล้วหนูทำได้ขนาดนี้เนี่ยพี่ว่าหนูเก่งมากและที่สำคัญหนูสวย นะครับ น้องปั๊มก่อนนะครับไม่ใช่ชมน้องต้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนวิธีการร้องโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งจริงๆแต่ว่าในการ control จังหวะหนูร้องได้ลงจังหวะแล้วก็สำคัญกว่าอย่างอื่นใดพี่ชอบที่สุดคนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งจะต้องพูดภาษาไทยแล้วก็ร้องภาษาไทยชัดอย่างที่หนูร้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนน้องต้นนะครับ เอ่ออาจจะมีคีย์ที่ไหลไปบ้างเพราะว่าอาจจะไปภาวะพะวงกับเรื่องความเป็น ผู้ร้ายนะครับแล้วก็แต่ว่าในการร้องจังหวะหนูก็ยัง control ได้ดีอย่าเป็นเลยหนูนักร้องลูกทุ่งเพราะหล่อกว่าพี่เดี๋ยวพี่จะลำบากนะ ขอบคุณครับ
เจอครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องปั๋มกับน้องต้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆแล้วติดตามดูน้องมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ดูว่าการแสดงของน้องนั้นเป็นยังไง แล้วขอบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมากเลยนะครับ นี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงน้องปั๋มก่อนละกัน น้องปั๋มเนี่ยทำให้พี่รู้สึกว่าน้องปั๋มเป็นคนที่ครบเครื่อง น้องปั๋มสามารถร้องเพลงแล้วทำให้เพลงเนี่ยไม่แยกออกจากการแสดงทำให้เพลงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงได้ด้วย ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของละครเพลงหรือละครมิวสิคัลแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องปั๋มทำได้ดีมาก ดีจนอยากให้ฉายาว่าเป็นคุณหญิงชำนาญการแสดง นะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ในเมื่อให้ปั๋มไปแล้วต้องให้ต้นด้วย ต้นนี้ก็ต้องเป็นคุณหลวงชำนาญการประดิษฐ์ ทำไมถึงชำนาญการประดิษฐ์รู้ไหม เพราะจริงๆแล้วจะบอกให้ว่าต้นเนี่ยมีพัฒนาการในการแสดงดีขึ้น แต่มันยังมีบางอย่างที่ดูเป็นการประดิษฐ์การแสดงของต้นขึ้นมา มันยังดูไม่เป็นธรรมชาติมากเท่าที่มันควรจะเป็น ให้เวลากับต้นอีกนิดแล้วต้นใส่ใจแล้วก็ขยันขึ้นอีกนิดพี่ว่าต้นต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ปั๊มโหวต V
มีเจ็ดค่ะ
V เจ็ด เชียร์ต้นโหวต V
สิบสามครับ
สิบสามครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ